โอ้โห
เสือไหมเนี่ย
ระหว่างแมวกับคนตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าอะไรน่ารักกว่าดู
โอ้ลูกเสือ
เฮ้ย วันแรกที่เจอกันนั่นน่ะ
อืม
โอ้โห
เออเออพี่ก็อยากกิน
อุ้ย
มือใหญ่มากอะเจ๊
เขาทะเลาะกันบ้างไหมคะพี่
เอฟ
ไม่ค่อยท้อครับ
ที่บ้านหนูคือแบบ
ดีเขาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
โอ้โหดู
เจี๊ยบ นั่งแทบจะเท่ากันอยู่แล้ว
คิดถึงยายพินจังเลย FC แต่มาไม่ได้มองหน้ายายพินเลย
โอ้น่ารักตัวใหญ่มากอ่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
เฮ้ยมัน อะไรมันกอดมือเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ล็อกตลอดเนี่ย
ล็อกมือเลยเอ้าดู
ล็อกมือ
นั่งลง
โอ้
มือ
โอ้โห เอา
บ้านนี้เขาชอบล็อก อืม
โอ้โห
ได้ยังหนี แป๊บนึง
ฉันมาหาแกทุกวันแกไม่เคยเข้าหาอย่างนี้แกเลือกแต่คนหน้าตาดีเนาะ
เรื่องว่ามีขนมแมวนี่
เดี๋ยวเดือนหน้าก็คลอดแล้ว สองแม่เลยหันษาเลย
โอ้ เขาอยากมีห้องแมวอ่ะแนน ติดแอร์ให้ลูกด้วย มือครับ มือครับ
โอ้โห
อืม
โอ้โห ไม่แปลกใจนะที่คนหลงแมวอะเนาะ
ใช่
อือหือดูหางมัน เจ้าของมันยอมกินมาม่าซื้ออาหารให้แมวจริง ตังมีซื้ออาหารให้แมวกันหมดอะ
เราอดได้แต่แมวอดไม่ได้
<laughs> เราอดได้แต่แมวอดไม่ได้
โอ้ยเหมือนอลินอะคิดถึงแมวคิดถึงอลินปะ
คิดถึงลูกขึ้นมาทันทีเลย
ของหนูสีขาว
เปอร์เซียก็น่ารักผมชอบดิ
สีขาวอะ
นุ่มนิ่มดิ
สีขาวลาพระได้เปิดด้วย
ไม่รู้เก่าๆเลย
อือหือ
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
ให้ยืมอุ้มไปเที่ยวปะ
โอ้โหพี่เคยพาไปเที่ยวข้างนอกไหมคะ
ว่าจะไปพรุ่งนี้ว่าจะพาไปนี่อยู่โรบินสันอยู่ ซื้อรถเข็นมาแล้วมีรถเข็นพร้อมแล้ว
โอ้โห
ใช่หนูอยากได้รถเข็นนะพี่ที่มันเป็นของ
ไปเที่ยวเหรอคะ
พันบาทพันบาทได้มาแล้ว
สัตว์โดยเฉพาะอ่ะ นะครับ ล็อก
อือหือ
โอ้ยตัวใหญ่มาก
ถ้าอย่างเงี้ยอุ้มไปแล้วโอ้โหเนาะ
หนูสุกยัง เย็บแล้วไอ้เนี่ยเหรอหมานะ
อืม
พันบาทตอนนี้รถเข็น
อืมเมื่อก่อนหนูเห็นต้องสองสามพันนะพี่หนูแบบ
ใช่เมื่อก่อนแพงนี่1,200ได้1,200มั้ง